สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องตอนนี้ อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนพี่น้องออกมาหดสวนพี่น้อง ป้า <coughs> หมากถั่วหมากแตงพี่น้อง บ่ได้ออกมาดนแล้วพี่น้อง อือหือแต่ว่าก็เริ่มบางแล้วเพราะว่า ปิดคู่มือนะนี่นะแต่ว่าหมากถั่วนะก็ยังหนาอยู่พี่น้อง ถั่วยาวถั่วละถั่วยาวนี่มีแต่ถั่วยาวนะ มันมีถั่วอันน่ะสั้นซ้ำมาดหมากเล่นหรือว่าหมากเขือหมากแตงป๊าดผัก ยังงามคือเก่านี่นะอืม รัวๆบรรยากาศกับพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้า ฝนสิตกบ่ เหมือนฟ้าด่างพี่น้องเฮ็ดออกบ่เนาะหรือว่าปลาขึ้นบ่ ใกล้แล้วพี่น้องอันนี้ก็ใกล้บุญเดือนสามแล้ว อืมหมากแตงพี่น้อง <coughs> หมากถั่วยังหนาทีบอยู่อันนี้นะโอ้ กินบ่เบิดดอกคันจะพอกินนะ มีทางเดียวก็คือเฮาสิประกาศขายบ่ได้หมากอึ หมากฟักเออบ่แม่นอันนี้นะหมากอึเนาะ อืมเต็มข้างอยู่นี่นะอืม โธ่ มีแต่หมากใหญ่ๆ เอฟ ซี ทางใดสนใจแม่มมาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แม่มมาเด้อเฮาสิได้ส่งถึงที่เลยเด้อคันมันไกลได้ ถ้ามันไกลก็เฮาก็ไปบ่ได้ อืมขายได้นี่นะขายอย่างเดียว อันนี้คือหมากเล่นแต่บ่จักของไผเป็นของไผเฮาก็บ่รู้ดอก แผนกนี้จะน่าสิเป็นของเขาแม่เขาเอื้อย อันนี้ก็น่าสิเป็นของเขาเอื้อยนะ ออกมาหดสวนพี่น้องอันนี้หลานสาวมีแต่หลานสาว แล้วก็เอื้อย ท้องฟ้าบ้า เราสังเกตพี่น้อง <coughs> ยายเฒ่าเราแข็งแรงขนาดออกกำลังกายยามมื้อเช้า ท่านบ่ออกยามมื้อเช้าบ่ได้ดอกอันนี้นะแล้วมันเหาะมันเมื่อยเด้มันสอยมา อืมโธ่สนใจแต่หมากอันนี้แหล้ว หมากฟักเออบ่แม่น หมากอึ หมากแตงนี่ก็เต็มคันแทนา สุดเล็ง อืมฟักทองยังอยู่ อือหือหอมนะจนมันล่มนี่นะ หลายโพดโพจนมันล่ม หลายโพดโพจนมันล่มอันนี้นะ ในแต่มาโล่งๆออกมาอมนะ อ้าว มาอุบสีเฮ้ยฟักทองบ่สีมันคือหมู่บ่เฮาว่าฝนตกก็ไม่ตกเนาะแยะๆๆๆอยู่ว้านหมักแตงจนบ่อยากมันหลายโพดหลายโพดอหลีหลายโพเฮาสิเก็บไปขายบ่วะนี่นะตรงนี้พี่น้องอืมโธ่จวดจวดโลดอันนี้นะเสียอย่างเดียวบ่ได้ปลูกข้าวโพดน้ำบ่ทั่วถึงปลูกแตงโมดอกปูจนน้ำหมดบาดนี้เอาน้ำใส่สูบน้ำบ่แม่นี่ต้องเก็บกินหมดก่อนตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้องว่าเสียงนกเสียงหนูอยู่อันหน้านี่แบบเงียบแล้วก็เงียบเงียบท้องฟ้าสังเกตเบิ่งพี่น้องกว้างได้อันนี้นะพี่น้องแต่ว่าเฮาสะออนแต่ทั่วนี่แหละกับแตงแล้วจักหน่อยเฮาก็สิได้ไปหาหดผักก่อนแล้วพี่น้องสมาชิกมาบ่ทันครบ <coughs> ทานลานลานยังบ่ออกมาเลยซีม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 บักทั่วก่อนสุกหมดแล้วนะน้ำจนแห้งน้ำหนองบักใหญ่ปลูกตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วระยะทางในการหามน้ำอืมสุดยอดอหลีจนบ่มีคำบรรยายความงามของถั่วอือหือนี่นะนี่หมากอันนี้นะพี่น้องใส่แกงเนาะคักได้แบบนี้นะอือหือจวดจวดจวดทั้งผู้นั่นก็ควันเต่าเลยนะพี่น้องทานเห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งคือหมอกอือหือสามคนตอนนี้นะ <laughs> สมาชิกบ่ทันครบเฮาก็สิได้ไปหดอยู่แต่ว่าตอนนี้เฮาถ่ายก่อนมันโอ้หลานเฮาออกมาช้าเลยเฮาออกมาไวๆเฮาว่าสิให้จับกล้องให้ หมากเล่นหมากเล่นหมากเล่น หาบหนึ่งสองหาบบ่พอเด้อนี่หลายหาบเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิทั่วถึงอันนี้นะ อันบ่เฮ็ดระบบแบบ ไปเฮ็ดรั้วอยู่ใกล้ๆหนองโลดว่านี่ ตอนนี้หลานกำลังออกมา กำลังเห็นหมวก แวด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 
นี่นี่นี่จะทางไหนนะ พามานี่
เห็นก็เมื่อยเหรอ
นี่แล้ว
<laughs> ตามสาไม่ได้เหรอ
เสียงเตะปาดไปแล้วนะ
<laughs> น้ำเห็นก็ไก่เห็นก็น้อยเห็นก็ลัดทางว้าย
ก็มือนี่พันมันไม่จัก มือเด้อมันไม่หักน้ำ
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศออกมาหดสวนว่าซานนี่น้ำพี่น้องยังอยู่ยังอยู่ ยังบ่เบิดได้ ยังใช้ได้อยู่ อันนี้ก็คือผายรั้วไร่นาของเฮา โอ้ท้องฟ้าตอนนี้นะ แจ่มใสแนวใดเจ้า แสงแดดออกแล้วตอนนี้เฮาก็สิ หาบน้ำก่อนพี่น้องไปหดสวนก่อนไปหดผักก่อน เดี๋ยวเฮาสิให้หลานเฮาจับกล้องให้ เฮาออกมาแต่ละเทื่อเฮาก็หดอยู่ หดคู่เทื่อออกมาคู่เทื่อ สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิโชว์ฝีมือพี่น้อง หาบน้ำหดผักพี่น้อง โอ้หนักเด้อนี่นะเขาเฮ็ดจั่งใดวะ ตักขึ้นมาแบบนี้บ่ โอ้ยคู่น้อยๆนี่ เอาขึ้นมาตั้งไว้ก่อน ถังขาวเนาะ น้ำก็เบิดแล้วน้ำนี่นะ พอดีนะกับผักนะพี่น้อง ตะกี้เราก็หาบน้ำตลอดได้ หาบน้ำกินตลอดได้ วันนี้ก็โอ้ โอ้โก้ไม่ขาด หายเติบอยู่ ออกกำลังกายไปในตัว เงาได้พอนเอาโหดตัวได้พอนไว้เอาโหดตัว นี่น้อยนี่ก็หนักได้ พี่น้องอย่าว่าบ่หนักเด้อ เจ้า เพื่อที่ได้กินนะ มันแม่นของง่าย แล้วก็บ่แม่นของยากอีกโอ้แตงนะ เน่าแล้วไม่ให้นะ นี่บ่ โอ้ย พี่บ่ แม่นะ แม่นะปีนหดได้
จุ่มอะ
ผักกระเทียมบ่ พอแล้ว อันนี้นะมันน้าโผดอันนี้ เดี๋ยวมันหดมีลง ไปกับเฮิรนหาที่สองพี่น้อง ยังอีกดนอันนี้เพื่อสิแล้วนั่น จอดโผดบ่ ทันบ่ทัน แล้วมันเหียไปน้ำน้ำ ยังไว้กับเฮียเบิดบ่ มันน้อยเนาะ เดี๋ยวบ่อ่อน เอาอาหารน้ำต้องเหนียวอ่อนๆมันบ่แม่นลำเลือ มันสิได้แอวอ่อนเนาะ เจออีกแล้วอันนี้นะรอดอีก
ยาวมีเป็น
อืม
ผมก็ตะขาบจับปีกคือบ่
ปิดไว้แท้
เอ็ดคันอันยกคันมาเบ่งวัดเธอกองบุญ
โอ้เพื่อจะโถนี่นะ เจ้าเอ้ย แซงไปเถอะ ไหนเป็นยังไม่หด จะมันเหี่ยวมาแล้วนี่นะเกี่ยมกิน ไปน้ำเอฟซีนี่แล้ว ซื้อซอยข่อยแน่ พอได้ค่าหามน้ำ ฉะนั้นก็บุญได้เนาะเจ๊
บุญนะสิ
อ่าบุญเดือนสามต่อเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนแล้วมันจัก
ห้ามคือกันนะ
โอ้
มือเลย
ยังมีสันเสามือใช่ไหมเด้ไหนเลย หาปีสองผ่านไป สิบห้าผู้เด้อแบบนี้นะ เอาเราไม่เห็นไปจริงไม่ขานมัน หาที่สามมากับที่ อำลานะพี่น้อง ยาวต่อเจ้านะแต่ว่า ไปทางหน้าแล้วก็จะ
เปิด
อะไรพี่น้องเขาก็จะได้ปิดคลิปก่อนพี่น้องนี่นะเขาก็จะได้หาวัดพักก่อนพี่น้อง อย่างไรก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เขาเบิ่งมาส้มส่องบ่าวไซพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี